มาคิวบิด เพราะพวกหนู
อันยองค่ะ ตอนนี้เสร็จจากวัดพระแก้วแล้วนะคะ เรามา <laughs> วัดพระแก้วมรกตนะคะ เรามาอยู่ที่ Royal Navy Club ค่ะ เป็นร้านอาหารนะคะของ Navy นะคะ กับเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมมากค่ะหมดแรง
เป็นยังไงบ้างคะทริปวันนี้
ก็อิ่มบุญค่ะ ขอบคุณน้องโคโค่นะคะ ลูกสาวที่แบบว่าไม่เสียแรงที่ส่งไปเรียนไกด์เพราะว่าเธอไม่ได้เป็นไกด์เถื่อนอย่างเดียวที่มีความรู้กลับมาด้วย
ข้อมูลนางแน่นไหมคะ
ข้อมูลแน่นค่ะ ชีสามารถหลอกแขกได้ดี เพราะว่าข้อมูลชีเพียบ
ขอบคุณน้องโคโค่มากนะคะ ทริปนี้แบบว่าคุ้มค่ามาก เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัด วัดเอ่อวัดอะไรนะ
ระฆังค่ะ
วัดระฆังฝั่งนู้นนะคะ
ระฆังกลางวาน
นี่นะคะ ไกด์สาวของเรา ที่วัดระฆังมีอะไรดีคะน้องโคโค่
ในในไม่ได้เรียนที่วัดระฆังมาค่ะแต่แต่แต่ก็อยู่ในเมืองหลวงเหมือนกันค่ะแต่ก็แต่ไม่ใช่เป็นแต่ไม่ใช่เป็นวัดวัดหลวงอาจจะเป็นวัดในรองมาจากวัดหลวงที่เรามาอันนี้เป็นวัดวัดวัดชั้นหลวง
แต่คนไทยจะถือเนอะว่า อืม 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 วันนี้ได้ความรู้กันแน่น ๆ เลยนะคะ
ทานอะไรคะวันนี้วันนี้มาในเมนูอะไร
อาหารของคุณแม่คุณโซมาแล้ว
ของคุณโซค่ะ ผัดไทยวุ้นเส้นไก่นะคะ
ไก่
ของ
ไก่นี้เลี้ยงเลี้ยงอยู่ใต้ภูเขาหิมาลัยนะคะ
<laughs> ช่วงนี้อ้วนนิดนึงก็ต้องเป็นวุ้นเส้นนะคะของเพื่อนโซดาเป็นอะไรคะ
วันนี้เป็นเอ่อ จัดเต็มหน่อยค่ะเพราะว่าเพลียเป็นผัดไทยวุ้นเส้นทะเลค่ะ
โคโค่สั่งอะไรไปอ่ะ
พอดีว่า
ของคุณลูกสั่งวุ้นเส้นต้มยำค่ะเป็นเมนูวุ้นเส้นเป็นผลิตภัณฑ์มาจากภูเขาขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรี
เมนู เออ เห็นไหมข้อมูลอีกแล้ว ความรู้ล้วนๆเลยนะคะกับโคโค่สาระล้วนๆนะคะ วันนี้ไม่มีนอกสาระเลย
อืม
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลาด้วยวันนี้ ปล่อยน้องปล่อยปลานะคะ ให้อาหารปลาฝั่งนู้นนะคะ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสมา อย่าลืมมาทำบุญนะคะ ใกล้ๆตรงนี้เอง